แต่ก่อนอื่นค่ะช่วงนี้แค่เขาเหลียวนะคะกับเทศกาลคริสต์มาสค่ะหลายๆคนก็กำลังหาของตกแต่งทั้งตกแต่งตัวเองตกแต่งสถานที่เพื่อจะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะคะก็เลยทำให้ร้านค้าในย่านหาดใหญ่ค่ะเขาต่างนำชุดซานต้าแล้วก็ซานตี้รวมถึงอุปกรณ์ของตกแต่งออกมาวางจำหน่ายสร้างสีสันต้อนรับวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ถึงแม้ว่าปีนี้ยอดขายยังเงียบเหงาแต่ก็คาดว่าก่อนถึงช่วงเทศกาลเนี่ยบรรยากาศน่าจะคึกคักมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ร้านค้าย่านเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เริ่มเอาเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบทั้งชุดซานต้าซานตี้หมวกผ้าคลุมไหล่หรือแม้แต่ถุงเท้าออกมาจำหน่ายเตรียมรับเทศกาลคริสต์มาสกันอย่างต่อเนื่องค่ะถึงแม้บรรยากาศการซื้อขายยังเงียบเหงาไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมาโดยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มนักเรียนพนักงานออฟฟิศแล้วก็พนักงานห้างสรรพสินค้าที่จำเป็นต้องสวมใส่เพื่อร่วมกิจกรรมแล้วก็สร้างสีสันต้อนรับเทศกาลขณะที่ร้านจำหน่ายของตกแต่งของประดับของขวัญก็มีพี่น้องประชาชนทยอยไปเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่องเพื่อจะเอาไปประดับตกแต่งร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ตกแต่งบ้านรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ซึ่งจากการสอบถามนางสาวอารยาวงศ์วินิจฉัยเจ้าของร้าน Diva Dress Up ในตลาด JT Square ก็พบว่ายอดขายปีนี้ยังเงียบเหงานะคะถ้าเกิดเทียบกับปีที่ผ่านมาส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ถึงช่วงเทศกาลตอนนี้ทุกร้านเนี่ยก็ตั้งความหวังไว้ว่าก่อนถึงช่วงวันคริสต์มาสประมาณ 1-2 วันอาจจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นส่วนราคาเสื้อผ้าปีนี้ก็ปรับขึ้นตามต้นทุนที่ได้รับมาอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยราคารับมาอยู่ที่ประมาณ 200-250 บาทแต่ว่าปีนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นประมาณ 20-30 บาทเพื่อก็ตามก็อยากจะฝากให้รัฐบาลนะคะสนับสนุนการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยลบมาคึกคักอีกครั้งนั่นเองค่ะลองฟังเสียงของเจ้าของร้านแรกค่ะ
เวลาค่ะก็ต้องรอให้ถึงวันที่ 25 ก่อนค่ะยังไม่รู้เลยค่ะคิดว่าปีนี้นะคะเพราะว่าทางรัฐบาลน่าจะสนับสนุนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ ค่ะ
ถ้าพูดในเรื่องของตอนนี้เนี่ยราคาค่ะของชุดเนี่ยมีการปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
มีการปรับขึ้นนิดหน่อยค่ะถ้าเป็นของที่มาใหม่แต่ถ้าเป็นของรุ่นเก่าก็จะราคาดำลงนิดหน่อยไม่เยอะค่ะ ราคาแต่ละร้านไม่เหมือนกันอยู่ที่รับช่วง1ช่วง2ช่วง3แล้วแต่ว่าร้านไหนส่งราคาเท่าไหร่ ก็ฝากให้ช่วยกระตุ้นให้มันคึกคักขึ้นนะคะ จะได้แบบว่า มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆค่ะ ก็ให้มาที่เนี่ยค่ะ JT Square ค่ะ ถนนศรีภูวนาถค่ะก็มีชุดออกงานมีชุดตามเทศกาลต่างๆมีทุกเทศกาลเลยค่ะมาได้เลย
ราคาเป็นยังไงคะ
ราคาก็ไม่แพงมากค่ะสามารถ ใช้จ่ายสบายกระเป๋าค่ะ
ขณะที่บรรยากาศร้านขายวัสดุตกแต่งหาดใหญ่กิฟแลนด์ศูนย์รวมสินค้าราคาถูกปลีกส่งขนาดใหญ่ค่ะ ก็ได้นำต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์มาวางสร้างสีสันดึงดูดลูกค้าที่เข้ามาซื้อของ โดยกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่นะคะ ก็มีทั้งลูกค้าทั่วไปพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่มาซื้อของเพื่อเอาไปขายปลีก อีกทั้งยังมีหน่วยงานส่วนราชการมาเลือกซื้อต้นคริสต์มาสอุปกรณ์ตกแต่งคริสต์มาสตุ๊กตาผ้าห่มผ้านวมหมวกของขวัญต่างๆ เพื่อเอาไปมอบเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ ลองฟังเสียงของผู้จัดการร้านค่ะ
แต่ช่วงปลายพฤศจิกานะคะถึงต้นเดือนถึงช่วงธันวาเนี่ยตอนถึงช่วงเนี้ยก็ยังเป็นกลุ่มลูกค้าจำพวกกลุ่มลูกค้าส่ง ค่ะที่ว่าซื้อของแล้วก็ไปขายต่ออีกครั้งหนึ่งส่วนลูกค้าปลีกเนี่ยจะแน่นมากเลยในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เป็นวันหยุดค่ะหรือว่าเป็นเวลาหลังจากเลิกงานประมาณนั้นแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าส่งอะค่ะ
แล้วส่วนใหญ่หลักๆลูกค้าเขามาเลือกซื้อของประเภทไหนเป็นพิเศษคะ
มีหมดเลยค่ะก็คือว่าจะเป็นที่ เป็นตุ๊กตาเป็นผ้าห่มเป็นผ้านวมเป็นชุดแก้วเป็นหม้อ แล้วก็เป็นของตกแต่ง ก็มีหมดเลยแต่ว่า ลูกค้าส่งนี้ก็จะทุกคนนะคะจะมีแบบ gift shop ด้วยก็คือจะได้ gift shop กลับไปประมาณนั้นค่ะก็มีทั้งหน่วยงานแล้วก็มีทั้งลูกค้าทั่วไปที่ว่าซื้อไปจับฉลากกันเอง ลูกค้าถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อไปจับฉลากกันเองเนี่ยจะประมาณวันที่หลังวันที่20ตรงนี้ก็คือของเนี่ยที่มีตรงเนี้ยแทบจะไม่พอขายเลยถ้าเหมือนปีที่แล้วก็คือเหมือนแย่งของกันเลยว่าอย่างนั้นแต่ว่าเขาจะมาซื้อเหมือนปลายปลายธันวาหน่อยประมาณนั้นนะคะ กิฟแลนด์ซูเปอร์สโตร์นะคะก็คือจำหน่ายสินค้าทั้งปลีกทั้งส่งเลยสินค้าหน้าเทศกาลต่างๆเราก็มีไม่ว่าจะเป็น ซื้อไปใช้เองซื้อไปจับฉลากซื้อไปขายต่อหรือซื้อไปตกแต่งอะไรหรือเป็นหน่วยงานซื้อไปแจกอย่างเงี้ยค่ะทางร้านเราก็มีหมดเลยราคารับรองว่าถูกที่สุดคุณภาพก็ดีแน่นอนค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับช่วงเทศกาลคริสต์มาสทั้งเรื่องของร้านชุด
ค่ะ
ร้านของตกแต่งที่เห็นในภาพไม่ใช่ใครที่ไหน
อืม ใช่ค่ะ
น้องสาวหนุ่ยของเรานี่เองค่ะ
มันค่ะเรียกว่านี่คือที่ผู้จัดการเล้งไปทั้งหมดนั้นได้มาเกือบหมดเลยนะคะ
ค้นมาจังเสีย
<laughs> อ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะผีเศร้าหน่วยไปจัดมาแล้วเรียกว่า
ไปลองมาแล้วด้วยไปเป็นหุ้นไปเป็นแบบให้ด้วยว่าอันไหนหม้อใดนั่นมีไปถึงว่าอีเอามาใส่อ่านข้าวเนอะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลงปืนเทไม่ได้ของปนีของชอบอะไรค่ะเรียกว่าก็ได้มาลุยเลยนะคะแซวลาแล้วล่ะ
ของชอบ ได้มา ได้มาทั้งของตกแต่งใช่ไหมได้มาทางหมวกได้มาทางเสื้อผ้าอ๋อ
อืม ค่ะ เต็มหมดแล้วว่าที่โต๊ะ
ตอนคิดมงคิดมัดเต็มโต๊ะไปแล้วของเขา ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในการต้อนรับช่วงเทศกาลคริสต์มาสก่อนหลายๆร้านผู้ประกอบการก็บอกว่าช่วงแค่เทศกาลเดี๋ยวบรรยากาศก็อาจจะคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกของตกแต่งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆแห่งก็เริ่มมีการจัดสถานที่ตกแต่งกันแล้วบางอย่างก็อาจจะไม่พอแล้วก็ให้แคบๆไปหากันนะคะเพื่อจะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของเทศกาลปีใหม่ของหลายๆคนแล้วก็เทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ 1-2วันนี้ก็คงจะคึกคักกันแน่นอนแล้วว่ะนะคะ
อืม